เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางด้านจิตใจเป็นปาฏิหาริย์สำหรับผู้ฟัง ธรรมะที่ว่านี้ได้แก่การทำจิตใจให้ผ่องใส วิธีทำจิตใจให้ผ่องใสก็คือการสวดมนต์ การเจริญสมาธิภาวนา คนป่วย เจ็บไข้ได้ป่วยทางด้านร่างกายเนี่ย นานๆเป็นที แต่เจ็บป่วยทางด้านจิตใจเนี่ยอาจจะเป็นทุกชั่วโมงทุกวินาทีด้วยซ้ำไป เพราะอารมณ์ของมนุษย์นั้นป่วยจากราคะโลภะโทสะโมหะอิจฉาพยาบาทเครียดแค้นชิงชังต่างๆเนี่ยเป็นความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคนทุกเวลา ในขณะที่สังขารร่างกายนานๆจะเจ็บป่วยทีหนึ่ง ฉะนั้นถ้าเราเจ็บป่วยทางด้านจิตใจบ่อยก็จะไปกระทบทางด้านร่างกาย จะทำให้ร่างกายเนี่ยพลอยเจ็บป่วยไปด้วย เพราะอะไร เพราะเวลาที่อารมณ์ไม่ดี จะมีผลกระทบต่อระบบการทำงานของเซลล์ต่างๆในร่างกาย เช่นเวลาเราโกรธจัด เลือดฉีด หรือเราตกใจ เลือดซีด หน้าซีด ก็ระบบเลือดทั้งสิ้นเลย เวลาที่เราอิจฉา เกลียด นินทา ถูกนินทา เลือดในร่างกายของเราเนี่ยก็จะผลิตสารพิษออกมา มันเหมือนกับเวลาที่เราไปเห็นโคจะถูกฆ่า โคนั้นก็จะน้ำตาไหล ในขณะที่ถูกทุบถูกแทง ก็จะร้อง ขณะที่ร้องก็ได้มีจิตหวาดกลัว อาจจะสาปแช่ง ผู้ที่ทุบฆ่าเขาไปด้วย เขาก็จะหลั่งสารพิษออกมาทางด้านเนื้อของเขา บางทีก็ไปอยู่ที่เลือด เราก็เอาเนื้อเอาเลือดของโคมากิน แล้วก็มาอยู่ในร่างกายของเรา ย่อยไปเป็นเครื่องบำรุงร่างกาย แล้วก็ขับถ่ายออกมา ท่านทั้งหลายเชื่อไหมว่านั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เราเกิดโรคภัยไข้เจ็บ ทั้งวัว ทั้งไก่ ทั้งหมูล้วนแล้วแต่ต้องถูกเชือดด้วยคมมีดของคนทั้งสิ้น ทุกชีวิตที่ถูกเชือดก็ย่อมกลัวตาย ฉะนั้นเวลาที่เรารับประทานโค เนื้อโค สเต็ก วัว หรือหมู เป็ดไก่ ก็ขอให้เราทั้งหลายรำลึกถึงเสมอว่า นี่คือสิ่งที่เราต้องแผ่เมตตาให้เขา แล้วก็การแผ่เมตตานั้น จะต้องทำทุกครั้ง ส่งบุญส่งกุศลให้เขาทุกครั้งที่เรารับประทาน ชีวิตเขาเข้าไป อธิษฐานว่าอย่าให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ อย่าให้เป็นโรคที่เป็นอยู่ก็ขอให้หายรักษาให้ถูกโรคถูกหมอถูกยาถูกเวลา และก็ ทำบุญทำกุศลกรวดน้ำอธิษฐานจิตส่งบุญไปให้ วัวหมูเป็ดไก่ที่เรากินเป็นอาหาร ให้เขาอยู่กับเรา อยู่เป็นเพื่อนกันอย่า ก่อให้เกิด โทษเกิดภัย โรคที่เป็นอยู่ก็อธิษฐานขอให้หาย อย่าให้เกิดเป็นโรคร้ายใดๆทั้งสิ้นการอธิษฐานเช่นนี้จำเป็นจะต้องทำสมาธิทำจิตให้ว่างให้สงบให้เย็นนิ่งๆประมาณ1 นาทีแล้วก็อธิษฐานจิตไปหรือเวลากรวดน้ำอธิษฐานจิตผ่านน้ำก็ได้ นี่ก็เป็นเคล็ดลับวิธีหนึ่งที่จะทำให้ เกิดอโหสิกรรมต่อกันและกันระหว่างคนกับสิ่งที่เรากินเป็นอาหาร ขอเจริญพร